สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่อง Nuple Channel ค่ะ คลิปนี้หลังจากที่เราดูความรักไปแล้วนะคะ เรามาดูการงานการเงินกันบ้างว่าช่วงเดือนสิงหาคมการงานการเงินของคุณทั้ง เจ็ด วันเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง เริ่มต้นรอบนี้กันที่คนที่เกิดวันพุธนะคะ อย่างที่บอกทุกครั้งพุธเนี่ยช่องของเปิ้ลไม่ได้แบ่งกลางวันกลางคืน เพราะฉะนั้นคนวันพุธดูได้รวมกันได้เลย ก็ต้องบอกว่าจากไพ่ที่ขึ้นมาคุณค่อนข้างจะมีความเครียดความวิตกกังวล เกี่ยวกับการเงินแล้วการงานพอสมควรเลยนะ อาจจะมีเรื่องไม่ได้ดั่งใจมีเรื่องให้อึดอัด ต้องแก้ปัญหาต้องคิดเยอะคิดมากแบบนี้ก็เป็นไปได้ ในใจมันเป็นเรื่องของครอบครัวซะเป็นหลักก็เลยรู้สึกว่าไอ้ความกังวลของคุณอ่ะมันอาจจะเกี่ยวเนื่องกับครอบครัว บางคนทำงานกับที่บ้านก็อาจจะมีปัญหาหรือว่าเออต้องรีบหาเงินหมุนเงิน เพราะว่าที่บ้านมีภาระต้องใช้หรือใดๆก็ตาม มันมีการหมุนเงินเกิดขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นในเรื่องการเงินก็ต้องบอกว่ามีความต้องระมัดระวังเรื่องการใช้นิดนึงเนาะอาจจะชักหน้าไม่ถึงหลังหรืออะไรเงี้ยแต่เปิ้ลเห็นว่าคุณผ่านไปได้นะ แต่จำเป็นจะต้องมีการวางแผน แล้วก็มีวินัยในการใช้เงินเนาะเพราะไม่งั้นอยู่ๆเราอาจจะมีค่าใช้จ่ายโดยที่เราไม่คาดฝัน ถ้าเราไม่ได้เขาเรียกอะไรอะไม่ได้กำสำรองเอาไว้นะ อันนี้ก็เตือนไว้ แต่ว่าคุณจะรอดเดือนนี้ไปได้ค่ะ ก็ไม่ต้องเครียดจนเกินไปนะบางคนกลัวมากอะไรเงี้ยแต่ก็ต้องบอกว่าการที่เรามีความระวังนิดนึงมันก็จะทำให้การหมุนเงินของคุณอะผ่านไปได้นั่นเอง ส่วนในเรื่องการงานก็รู้สึกว่ามันมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ได้ไปทำอะไรใหม่ๆด้วยเหมือนกันเนาะแล้วมันก็เลยมีความกลัว ความกังวล ความคิดเยอะคิดมาก ความอึดอัดอะไรแบบนี้ก็ได้ มันอาจจะมีหลายๆเรื่องเกิดขึ้นเปิ้ลไม่ได้เห็นว่างานเยอะงานหนักนะ แต่มันเป็นความไม่สบายใจ ความกังวล ความเครียดภายในจิตใจของคุณเอง ก็แนะนำว่าให้ไปหาเวลาพักผ่อนบ้าง หรือว่าหาอะไรทำเพื่อผ่อนคลายให้เรารู้สึกแบบดีขึ้นอ่ะ อาจจะหากิจกรรมทำหรือว่านั่งสมาธิสวดมนต์ผ่อนคลาย อะไรอย่างนี้ก็ได้ มันก็จะทำให้คุณดีขึ้น เดือนนี้ก็จะผ่านไปได้นะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ มาต่อกันที่คนที่เกิดวันพฤหัสบดีค่ะ การงานการเงินของคุณเดือนนี้จะเป็นยังไงบ้างนะ เดือนสิงหาคม ก็ต้องบอกว่าโอ้โห มุ่งมั่นไปในทางการงานเลยค่อนข้างจะโดดเด่นเลย น่าจะงานเยอะงานยุ่งค่ะ บางคนอาจจะต้องเดินทางออกไปข้างนอกด้วย หรือรอคอยอะไรต่างๆนานา บางทีเราทำงานแล้วเราก็รอคอยการ feedback มาจากที่ต่างๆเนอะลูกค้าเจ้านายอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันมีความมั่นคงการงานดีมากนะ ใช้คำนี้แต่ว่ามันก็มาพร้อมความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่เนอะก็จะมีงานนู่นนี่นั่น ให้คุณจัดการเยอะเราอาจจะมีความสับสนได้ว่าเออจะทำอะไรก่อนหลังดี อันนี้ก็ต้องให้มีสติเยอะๆค่ะ มันมีความฟุ้งอยู่ในใจเออเริ่มอะไรดีทำอะไรก่อนดี หรือมันมีก็เลยนะ มีไอเดียมีความคิดสร้างสรรค์หลายๆอย่างก็ได้ ถ้าทำงานประจำก็น่าจะงานเข้าเยอะ เราก็ต้องจัดสรรเวลาให้ดีเนาะใครทำฟรีแลนซ์หรือธุรกิจส่วนตัวมันคิดว่าคุณน่าจะไอเดียบรรเจิด อยากทำนู่นทำนี่ทำนั่นก็เลยอาจจะทำให้งานค่อนข้างยุ่งนิดนึง แต่โดยรวมไม่คิดว่ามันมั่นคงดีมากเลยนะ คุณจะสามารถผ่านได้ค่ะ เพราะว่ามี Magician ขึ้นมา แปลว่าคุณเป็นคนมีความสามารถเป็นคนเก่ง ทำอะไรก็ดี งานในช่วงนี้เดือนสิงหาคม ถ้ามันเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสารพูดคุยนะ และลงมือทำนะมันคิดว่าคุณทำได้ดีหมดเลยนะ เพราะฉะนั้นอะไรที่ต้องพูดต้องเคลียร์ต้องเจรจาเนี่ย ทำได้นะงานที่เป็นจินตนาการความคิดสร้างสรรค์คุณก็ทำได้ดีในเดือนนี้ด้วยแต่ว่าระมัดระวังว่ามันเยอะเกินไปเฉยบางทีเรามีแบบโหหลายโปรเจกต์หลายงานมากเลยและไม่รู้จะ handle ยังไงเราก็ต้องเรียงลำดับความสำคัญของสิ่งที่เราอยากจะทำเนาะแต่โดยรวมมีความก้าวหน้าดีมากค่ะใครทำงานประจำแล้วมันเป็นจังหวะของการประเมินหรือว่าการแบบว่าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีเกณฑ์นะมี justice ขึ้นมาคุณจะได้รับความยุติธรรมถ้าเกิดคุณตั้งใจทำงานมาตลอดอ่ะเปิ้ลก็เชื่อว่าคุณก็จะได้รับสิทธินั้นได้โปรโมทได้โบนัสได้ performance ต่างๆนานาก็ยินดีด้วยมากๆในเรื่องการเงินไม่ได้พูดถึงเลยค่ะไม่ได้มีไพ่เหรียญขึ้นมาเลยแต่ว่าไพ่แค่บอกว่าคุณมีความมั่นคงดีไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่าโอเคคุณอาจจะมีภาระความรับผิดชอบเยอะเนาะเราได้เงินมาก็จริงแต่เรารู้ว่าเรามีภาระที่ต้องจ่ายไปกับอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็จะต้องใช้ไปบ้างแต่ว่าระมัดระวังอีกนิดนึงคือมันอาจจะมีความฟุ้งในเรื่องของความอยากได้นู่นได้นี่ได้นั่นก็เป็นไปได้แต่ไม่ติดนะเปิ้ลเห็นว่าคุณอะมีเงินใช้พอนะอยากได้อะไรก็ซื้อได้อะไรเงี้ยแต่ก็เรียงลำดับความสำคัญเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นการเงินหรือการงานนะว่าอะไรจำเป็นอะไรยังไม่จำเป็นเก็บไว้ก่อนรัดเข็มขัดบ้างสำรองเงินเอาไว้เพื่อความปลอดภัยนะเดือนนี้ดูผ่านไปได้เดือนหน้าเราอาจจะแบบเอออยู่ๆมีอะไรที่ต้องจ่ายก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นเตรียมเนื้อเตรียมตัวเตรียมเตรียมเงินในกระเป๋าอะไรให้พร้อมกันละกันนะโดยรวมเดือนนี้ค่อนข้างจะเด่นมากค่ะค่อนข้างจะดีมากก็ยินดีด้วยนะคะมาถึงดวงการงานการเงินให้กับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะประจำเดือนสิงหาคมค่ะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะต้องบอกว่ามันมีความเบื่อหน่ายมันมีความเซ็งในเรื่องการงานแล้วก็เรื่องการเงินมากพอสมควรเลยนะมันขึ้นมาเป็นสี่ถ้วยสี่เหรียญค่ะแปลว่าคุณเซ็งๆอ่ะมันอาจจะมีอุปสรรคปัญหาในเรื่องของการงานก็ได้ทำให้คุณมีความนอยหรือว่าแบบกังวลเรื่องการเงินก็ได้นะบางทีเราจะรู้สึกแล้วว่าเอ้ยช่วงนี้ไม่ได้แล้วเราต้องคิดให้เยอะขึ้นอะไรเงี้ยคุณก็จะใช้เงินแบบที่ระมัดระวังมากขึ้นค่ะเพราะว่ามันมีเรื่องที่คุณแบบอาจจะใช้เงินเยอะเนอะหรือมีภาระหน้าที่ก็ได้ทำให้ช่วงนี้รู้สึกตึงๆฝืดๆรายได้อาจจะเข้ามาน้อยรายจ่ายเยอะอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นมันมีความลังเลว่าเอ้ยเราจะใช้ชีวิตยังไงดีเราจะเอายังไงดีควรเปลี่ยนงานไหมควรอะไรไหมมันมีเรื่องให้คุณลังเลตัดสินใจแต่ถามว่าคุณจะทำอะไรในช่วงระยะเวลาสิงหาคมนี้ไหมเป็นคิดว่าคุณไปเรื่อยๆนะมันเป็นความรู้สึกในใจอะที่มันไม่โอเคจะออกจากงานดีไหมจะทำยังไงกับเรื่องการเงินดีเพราะฉะนั้นเดือนนี้เป็นเดือนที่ไหลๆค่ะวิธีการที่เปิ้ลแนะนำคืออย่าไปนอยอะไรกับตัวเองเยอะนะพยายามคิดในแง่บวกนะงานที่เราทำอยู่ถ้าเรายังมีงานทำอยู่แปลว่าเราโชคดีกว่าคนอื่นแล้วที่เราแบบไม่ตกงานถูกไหมถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าเราเป็นคนใช้เงินเก่งหรือว่าเออเรามีภาระความรับผิดชอบเยอะก็อย่าใช้เงินเกินตัวอย่าใช้เงินตามอารมณ์เนอะพยายามเก็บก่อนใช้แล้วก็ถ้าอะไรไม่จำเป็นก็ไม่ใช้อะไรแบบเนี้ยมันก็จะช่วยให้คุณดีขึ้นได้พยายามมีสติให้เยอะอย่าใช้อารมณ์ให้มากเพราะมันมีเรื่องของอารมณ์ความเบื่อความเซ็งความลังเลสับสนถ้าทำงานที่เดิมแล้วยังรู้สึกว่าเอ้ยเงินน้อยอ่ะคุณก็ต้องหางานให้ได้ก่อนแล้วค่อยออกนะอย่าแบบอยู่เฉยๆมันมีโอกาสที่จะมีคนแนะนำงานหรือว่านำพางานหรือนำพาโอกาสมาให้คุณนะแต่ว่าคุณไม่รับไว้อะ ก็ต้องบอกว่าลองดูดีๆลองเปิดใจค่ะบางอย่างมันเหมือนกับว่าเราไม่เปิดใจไงมันก็เลยเหมือนกับแทนที่จะได้รับโอกาสเนี่ยมันกลายเป็นว่าเราก็ไม่กล้าออกไปรับโอกาสใหม่ๆก็เป็นไปได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นในเรื่องการงานการเงินพอๆกันเลยค่ะมันรวมๆกันเนอะคือมีความเบื่อเซ็งแล้วก็มีการคิดเยอะคิดมากนะเพราะฉะนั้นก็อย่างที่เปิ้ลบอกคำแนะนำคือประมาณนี้ก็เป็นกำลังใจให้แล้วเดี๋ยวเดือนหน้าเราดูกันใหม่เนอะว่าจะเป็นยังไงมาถึงดวงการงานการเงินให้กับคนที่เกิดวันเสาร์ค่ะประจำเดือนสิงหาคมนะมาดูกันว่าการงานการเงินของคุณจะเป็นยังไงบ้างต้องบอกว่าคนวันเสาร์ไพ่ของคุณอ่ะดีมากเลยนะโดยเฉพาะในเรื่องการงานนะเพราะว่าเปิ้ลรู้สึกว่าการงานของคุณมีความมั่นคงมากใครทำงานประจำคุณก็ยังคงได้รับความไว้วางใจค่ะการงานมีความมั่นคงผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูนะมันทำงานแล้วมันมีความสุขอ่ะมันมีไพ่สิบถ้วยขึ้นมาเปิ้ลคิดว่าคุณ happy ใครทำงานเป็นงานประจำเนอะคุณก็ยังรู้สึกว่าที่นี่เป็นบ้านมีความแบบผ่อนคลายสบายใจผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือดูแลเด็กลูกน้องก็มีความกระตือรือร้นขยันอะไรเงี้ยคุณมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์คุณสนุกกับการทำงานดีหมดเลยนะใครทำงานกับครอบครัวก็ดีมันก็จะมีความรักใคร่กันดีค่ะเดือนนี้ก็จะทะเลาะเบาะแว้งกันน้อยมากเลยนะมันเหมือนกับว่าคุณมีความสุขคุณมีไอเดียในการที่จะทำนู่นทำนี่แล้วก็มีไฟในการทำงานมีความสุขของการที่เราตื่นไปทำงานทุกวันอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า energy ของการทำงานเนี่ยดีมากเลยมีไพ่ Hierophant เป็นไพ่ของไพ่พระค่ะครูบาอาจารย์เจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูถ้าคุณมีปัญหานะคุณเข้าหาผู้ใหญ่ได้เลยผู้ใหญ่จะเหมือน back up คุณคุณจะอุปถัมภ์คุณอะไรแบบเนี้ยรวมถึงคุณก็เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นด้วยคุณก็สามารถดูแลลูกน้องบริวารได้เป็นอย่างดีทุกคนรักคุณอ่ะเออลูกน้องก็รักเจ้านายก็รักโดยรวมค่อนข้างดีมากเลยการเงินไม่ได้ขึ้นเลยนะแต่ว่าจากไพ่ที่เปิ้ลเห็นนะแปลว่าคุณมีความสุขดีค่ะมีกินมีใช้ไม่ได้เครียดไม่ได้ติดขัดไม่ได้เดือดร้อนเรื่องการเงินทำงานประจำก็ได้เงินปกติอะไรอย่างนี้เนาะแล้วอาจจะมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะแต่ถ้าเกิดใครทำงานเป็นของตัวเองเนาะฟรีแลนซ์ธุรกิจส่วนตัวงานแบบว่าที่บ้านอะไรแบบเนี้ยก็มีความแบบสบายอะ่ะเหมือนกับว่าไม่ได้เครียดไม่ได้กังวลในเรื่องการเงินไปเรื่อยๆแล้วกันเปิ้ลไม่ได้เห็นว่าคุณอาจจะมีโชคมีลาภอะไรขนาดนั้นนะแต่มันมีความสุขดีค่ะมันไปเรื่อยๆเนาะไหลๆไปอะไรแบบเนี้ยเปิ้ลก็คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีแล้วอ่ะก็ยินดีด้วยกับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะมาต่อกันที่ดวงการงานการเงินให้กับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะประจำเดือนสิงหาคมค่ะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างเดือนนี้ต้องบอกว่าอารมณ์ค่ะสำคัญมากเลยนะคุณอาจจะมีอะไรที่แบบเกิดขึ้นกระทันหันมีเรื่องแบบไม่คาดฝันหรือว่ามีเรื่องให้คุณผิดหวังเสียใจไม่ได้ดั่งใจพอสมควรนะเพราะมีควีนถือถ้วยด้วยคืออารมณ์จะอ่อนไหวง่ายมีความน้อยใจรู้สึกว่าแบบเราถูกแบบไม่ได้รับการชื่นชมถูกเอาเปรียบหรือเจ้านายว่าเพื่อนว่าหรืออะไรก็ตามเนาะมันจะมีความอ่อนไหวค่ะแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันแต่มันมีสามดาบขึ้นมาหมายความว่าคุณจะมีเรื่องให้ผิดหวังเสียใจเล็กๆน้อยๆนะเปิ้ลไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องใหญ่บางทีอาจจะเป็นเรื่องเพื่อนฝูงคนในที่ทำงานอะไรอย่างนี้ก็ได้หรือมันเป็นความคาดหวังบางสิ่งบางอย่างแล้ว มันไม่เป็นไปตามที่คุณคาดหวังเป็นไปได้นะ เพราะฉะนั้นไปเรื่อยๆค่ะบางทีบางคนนะแบบคุณมีเรื่องหน่อยอ่ะมันมี The Reader ขึ้นมาแปลว่าคุณก็เลยหันมาดูดวงเห็นปะสนใจว่าเออแบบมีความกังวลวิตกเยอะจังเลยอารมณ์อ่อนไหวอยากจะดูดวงเยอะอะไรแบบนี้ ก็เป็นไปได้แนะนำว่าให้ไป enjoy กับเพื่อนฝูงสังคมนะสามถ้วยก็ต้องบอกว่าจริงๆเพื่อนร่วมงานของคุณยังโอเคอยู่นะ เราก็ ยังคบหาเขาได้มันไม่ได้แปลว่ามันจะมีปัญหาอะไรเนาะโดยรวมในเรื่องการงานอ่ะมันมันอาจจะมีเรื่องที่แบบเออประดังประเดเข้ามาใช้คำนี้เนาะไม่ได้งานเยอะงานยุ่งหรอกแต่ว่ามันอาจจะเป็นเรื่องแบบไม่ทันตั้งตัวงานเข้าก็ได้อยู่ๆแบบเออทะเลาะกับเพื่อนฝูงทะเลาะกับเจ้านายหรืออะไรเงี้ยเป็นไปได้หมดเพราะฉะนั้นระมัดระวังเท่านั้นเองมีสติมากๆส่วนในเรื่องการเงินอ่ะทำมาหาได้นะใครทำงานประจำแน่นอนคุณมีรายได้ปกติอยู่แล้วก็ไม่ได้เห็นว่าคุณมีปัญหานะส่วนใครทำเป็นเจ้าของธุรกิจทำงานฟรีแลนซ์ความขยันของคุณนะคุณจะทำได้ค่ะเพราะรู้สึกว่ามันจะมีเงินเข้ามาเรื่อยๆจากความตั้งใจความขยันของคุณนะแต่อย่างที่บอกบางทีเราคาดหวังมากเกินไปการเงินก็อาจจะแบบเออไม่ได้เป็นแบบที่คุณหวังแต่มันไม่ใช่ว่ามันไม่เข้ามานึกออกไหมคือมันก็เยอะแต่ว่ามันอาจจะน้อยกว่าที่คุณคาดหวังหรือในเดือนนี้มันมีเกณฑ์ค่ะว่าคุณจะแบบเอาเงินไปใช้กับเรื่องกินดื่มเจอเพื่อนฝูงสังคมหรือว่ามีค่าใช้จ่ายกระทันหันเป็นไม่ได้แต่ก็ไม่เห็นว่าคุณติดขัดก็แล้วกันนะเรื่องการเงินค่อนข้างโอเคเป็นภาวะจิตใจมากกว่าที่ดูมีปัญหาคืออาจจะทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานทะเลาะกับเจ้านายหรือทะเลาะกับตัวเองได้หมดเลยเพราะฉะนั้นระมัดระวังเรื่องอารมณ์ให้ดีที่เหลือคุณโอเคหมดเลยค่ะมาถึงการงานการเงินให้กับคนที่เกิดวันจันทร์กันบ้างค่ะประจำเดือนสิงหาคมนะมาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างก็ต้องบอกว่าไพ่เนี่ยค่อนข้างจะโอเคนะไม่ได้มีอะไรแย่เลยแต่ว่ามันอาจจะมีความเหมือนแบบเบื่อเซ็งหรือว่าไม่ได้ดั่งใจในบางสิ่งบางอย่างนะมันมีไพ่สี่ถ้วยคือบางทีมันมีโอกาสเข้ามาเราก็รู้สึกว่าเออยังไม่อยากได้หรือไอ้สิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยมันก็ไม่เป็นไปตามที่เราหวังแบบเนี้ยเป็นไปได้แต่โดยรวมคุณโอเคดีนะหลายหลายคนอาจจะรอคอยการเงินค่ะมันมีเจ็ดเหรียญแล้วมันมีสามไม้หมายความว่าคุณอาจจะรอคอยเงินจากการที่คุณทำงานไปละเมื่อไหร่เงินจะเบิกได้สักทีเมื่อไหร่จะเงินเข้าหรือเมื่อรอคอยเงินอ่ะเออเปิ้ลรู้สึกว่าบางทีมันอาจจะล่าช้านะมันเลยทำให้คุณเซ็งคุณเบื่อเป็นไปได้หรือเราคาดหวังว่าเออรายได้จะเข้าหรือลูกค้าลูกหนี้จะจ่ายเงินอะไรแบบนี้เป็นไปได้มันก็อาจจะล่าช้ากว่าปกติเล็กน้อยแต่ว่ามีสิบถ้วยค่ะแปลว่าคุณก็แฮปปี้ดีนะกับครอบครัวของคุณค่ะคุณมีความสุขดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหรือการเงินมันเซ็งเล็กน้อยเฉยๆกับการรอคอยบางทีรอคอยงานใหม่ๆรอคอยเงินอะไรต่างๆนานาเงินตกเบิกต่างๆก็เป็นไปได้นะเอ่อมีความระแวงค่ะมีความระแวงเหมือนกันนะอาจจะเหมือนระแวงว่าใครจะมาทำอะไรหรือว่ามีคนนินทาก็ได้แล้วคุณก็เซ็งเป็นไปได้แต่มันก็เป็นเรื่องปกติของการทำงานเนาะว่ามันไม่มีใครหรอกนะที่จะไม่ถูกนินทาถูกปะไม่มีใครที่ไม่ถูกนินทาบนโลกนี้แล้วเดือนนี้มีแนวโน้มว่าจะเดินทางเยอะด้วยนะมี Wheel of Fortune กับสามไม้ไปแล้วคุณจะได้ออกไปเดินทางไปนู่นมานี่ติดต่อคนมากมายไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรก็ตามนะบางคนอาจจะทำงานอยู่บ้านทำงานเหมือนปกตินั่งโต๊ะเดือนนี้อาจจะมีโอกาสต้องออกไปข้างนอกเยอะไปสังสรรค์ไปเจอเจอผู้คนไปแบบ ทำอะไรต่างๆนานาเนี่ยก็อาจจะเหนื่อยกับการเดินทางเหมือนกัน อันนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องความเหน็ดเหนื่อยนิดหน่อย แต่มันอาจจะทำเงินให้กับคุณนะเพราะรู้สึกว่าแค่เดือนนี้คุณมีโอกาสเดินทางเยอะเท่านั้นเอง แต่โดยรวมอ่ะดีเลย มีความสุขดี ไม่ได้บอกว่าการเงินแบบมันจะไม่ดีอ่ะ เพราะมันมีเจ็ดเหรียญ เพราะว่าการเงินคุณโอเค แต่บางอย่างเท่านั้นแหละที่คุณคาดหวังว่าเออมันควรจะได้เงินเดือนนี้ อะไรเงี้ย มันก็ยังอาจจะช้านิดหนึ่งอ่ะเป็นไปได้ ส่วนในเรื่องการงานก็เดินทางเยอะอย่างที่บอก แล้วก็อาจจะมีคนนินทานู่นนี่ทำให้คุณเซ็งบ้าง หรือมีอุปสรรคเข้ามาบ้างนะ แต่เปิ้ลคิดว่าคุณแก้ไขและผ่านไปได้อย่างแน่นอน โดยรวมก็ไม่มีปัญหาอะไรค่ะสำหรับคนวันจันทร์นะคะ มาถึงวันสุดท้ายแล้วค่ะ คนเกิดวันอังคารนะ เรามาดูการเงินการงานของคนวันอังคารกันค่ะ ใครที่จะดูของวันอื่นๆเนี่ยเปิ้ลทำครบทั้งเจ็ดวันแล้วนะคะ วันอังคารเป็นวันสุดท้ายสำหรับรอบเดือนสิงหาคมค่ะ สามารถไปตามดูย้อนหลังกันได้นะอ่ะคนวันอังคารเดือนสิงหาคมของคุณเนี่ยต้องบอกว่าคุณมีความวิตกกังวลความนอยพอสมควรอาจจะเป็นเรื่องภาระหนี้สินก็ได้นะ ใครที่มีความมีเรื่องเกี่ยวกับภาระหนี้สินต่างๆ มีหนี้มีสินอะไรเงี้ย คุณอาจจะมีความวิตกกังวลค่ะ ในเรื่องนั้นๆได้ แต่ว่าต้องบอกงี้ คือคุณสามารถผ่านไปได้นะ ถ้าเกิดคุณไม่หน่อยจนเกินไป เพราะจริงๆมันมีหลายอย่างค่ะ ที่คุณกังวลเกินกว่าเหตุ เราพยายามทำใจสบายๆเนาะ ถ้าเกิดเราไม่สบายใจก็ไปไหว้พระไปขอพรไปทำบุญอะไรเงี้ย ก็ช่วยให้คุณรู้สึกโอเคขึ้นได้ เปิ้ลก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ดี หรือว่าถ้าเกิดเรานอยมากๆ นอนไม่หลับหรือมีความกังวลเยอะๆอ่ะ ก็อาจจะปรึกษาคนที่มีความชำนาญในเรื่องนั้นๆเนาะ ผู้ใหญ่ก็ได้ หรือว่าจะไปนั่งสมาธิหรือไปทำบุญอ่ะก็ช่วยได้เหมือนกัน เพราะมีไพ่ Hermit ขึ้นมา คือเป็นไพ่ของการที่แบบ นั่งสมาธิสวดมนต์เข้าวัด หรือไม่ก็ไปปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นคนที่มีความรู้ความชำนาญในเรื่องนั้นๆเนาะ หรือถ้าเกิดเรามีปัญหาในเรื่องการเงินอ่ะเราไปปรึกษาคนที่เป็นที่ปรึกษาการเงินต่างๆนานาก็จะช่วยให้ทุกอย่างมันดีขึ้นได้นะ เดือนนี้ต้องเป็นต้องบอกว่าเป็นเดือนที่ไหลๆของคุณ เพราะว่าหกดาบคือไปเรื่อยๆ ใครที่มีอุปสรรคมาก่อนหน้านี้และเดือนนี้จะค่อยๆดีขึ้นนะ มันจะค่อยๆคลี่คลาย แต่ถ้าเกิดเราวิตกกังวลแล้วยังไม่ได้เดินหน้ายังไม่ได้ปรึกษาผู้รู้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยมันจะเป็นอะไรที่ไหลๆอยู่เนาะ มันยังมีความคล้ายๆเดิมอยู่นะ แต่ถามว่าการเงินดีขึ้นไหม เปิ้ลมองว่าดีขึ้น แต่คุณอาจจะมีความกังวลไง เพราะว่าหนี้สินที่คุณมีมันอาจจะเยอะ หรือมันเป็นก้อนใหญ่หรือใดๆก็ตาม แล้วคุณอาจจะยังหาทางออกที่ชัดเจนไม่ได้ มันก็เลยมีความหน่อย เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้ อันนี้เรื่องเงินโดดเด่นที่สุดเลยนะ แต่ถ้าเกิดใครบอกว่าไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเงินเนี่ยแปลว่าให้ระมัดระวังความอยากได้อยากมีอยากเป็นค่ะ คือบางทีอยากได้โน่นได้นี่แล้วก็ก่อหนี้โดยที่ไม่จำเป็นเนาะ พอเราก่อหนี้เสร็จตายละฉันซื้ออะไรมาเนี่ย หรือฉันแบบตายละรูดบัตรเครดิตหรือไปเที่ยวหรือใดๆก็ตามเกินกว่า ความจำเป็นเนาะ หรือว่าใช้เงินเกินกว่าเหตุ อันนี้ก็ต้องระมัดระวัง อันนี้ถ้าเรามาดูดวงก่อนก็เตือนไว้ว่าแบบเออเวลาเราใช้เงินเดือนนี้เราอาจจะแบบใช้เงินเกินตัวก็ได้ มันมีกิเลสที่เราอยากได้นู่นนี่นั่น ทั้งที่มันเป็นของที่ไม่จำเป็นหรือฟุ่มเฟือย เราก็ต้องมีสติเนาะ เลือกเอาว่าจะซื้ออันไหนแล้วก็เก็บเงินด้วยอะไรเงี้ย มันก็จะช่วยให้การเงินของคุณผ่านพ้นไปได้ก็แล้วกัน เดือนนี้อาจจะไม่ค่อยเหลือเก็บอะไรเท่าไหร่ ถ้าอยากเก็บก็คือต้องวางแผนดีๆนะ ส่วนในเรื่องการงานต้องบอกว่านิ่งๆเนาะอาจจะเป็นคนที่ทำงานแบบไม่ค่อยเจอใครก็ได้ มันมีความอยากอยู่บ้าน ไม่ค่อยอยากจะเจอใคร อยากจะมีความเก็บเนื้อเก็บตัว สมัครแบบใช้ความคิดอะไรอย่างเงี้ยงานที่ต้องเกี่ยวข้องกับการวิชาการเนาะการคิดวิเคราะห์วางแผนอะไรเงี้ยค่อนข้างโดดเด่นแต่ถ้ามันเป็นงานอะไรที่แบบว่าเราต้องเจอเจอผู้คนเยอะๆคุณอาจจะไม่ค่อยไม่ค่อย work เนอะถ้าเกิดเราทำงานแบบนั้นก็ต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์นะมี Devil ขึ้นมาแปลว่าระวังการปะทะหรือว่าระวังความหงุดหงิดใจในการที่ไปพูดคุยหรือเจอเจอใครก็ตามเพราะฉะนั้นเดือนนี้มีสติเยอะๆนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะจบแล้วทั้งเจ็ดวันเนาะอ่ะก็ใครชอบเขาเลยนะเป็นคนเกิดวันไหนก็ไปดูวันนั้นได้นะคะ